สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน พบกับผมคิวอีกเช่นเคย กลับมาอีกครั้งกับการรีวิวเลโก้ไดโนเสาร์ ตัวที่ผมจะเอามารีวิวในวันนี้ ก็คือ เลโก้เทอริซิโนซอรัส ผมสั่งตัวนี้มา เพราะว่าเห็นมีบางร้านราคาถูกมาก ถูกแบบราคาเกินจริง ราคาแค่ เก้าสิบสอง บาทเท่านั้น บวกค่าส่ง ยี่สิบเจ็ด บาท ผมสั่งจากร้านนี้มา เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู แต่ผมใช้โค้ดส่งฟรีบวกลด เลยซื้อราคาที่ถูกสุดได้ ในราคา แปดสิบ บาท ตัวนี้แทบจะเหมือนของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ที่ไม่เหมือนของแท้เลยก็คือตรงที่สีแดง ของแท้จะเป็นสีแดงเลย แต่ของจีนอันนี้เป็นสีออกเลือดหมู ตรงนี้เป็นขนของมัน ถ้าตามในหนังแล้ว ไอ้ตรงนี้จะเป็นสีแดงแบบยาวๆไปเลย จะไม่แยกแบบนี้ปากสามารถขยับได้ ตรงแขนก็สามารถขยับได้ กรงเล็บมันแปลกๆปะ ขอทำเล็บให้มันดีก่อน โอเคได้แล้วส่วนคอก็สามารถขยับได้ ตามนี้ ตาข้างขวาไม่บอด เอ๊ะ หรือว่าข้างซ้าย น่าจะข้างขวานะ ไม่เป็นไรผมไม่ซี ต่อไม่แน่นขอจัดกรงเล็บให้มันดีก่อน ทำไมมันยังแปลกๆอยู่ ช่างเถอะ สีออกเทาเข้ม ตรงนี้ก็ขนของคอ ฟันก็ไม่มีการลงสี ตรงนี้ก็เป็นขนของมัน แต่ตรงนี้มันเหมือนของบาริโอนิกเลยนะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกริ่งให้ด้วยนะครับ กดติดตามให้ถึง สี่พัน ซับ อยากถึง สี่พัน ซับไวๆแล้ว เจอกันในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ